จ้า สาวเดือนจะมาคั่วข้าวคั่วกันทุกคน คั่วข้าวคั่วตำไว้ทานลาบหมูนะคะทุกคนนะ ข้าวเหนียวนะคะทุกคนที่เรา อ่า เอามารอไว้ถักคั่วเนาะติดแก๊สแล้วพี่น้องสาวเดือนมาเบิ่งนะ ผ่าก่อน ต้องดันไว้นะทุกคนเวลามันปั่นแห้งแล้วมันเสียงดังไหม เออฐานบนนิ่งฐานแบบว่า จังใดบุนี่พ่อใหญ่ว่า ต้องเอาผ้าห้อง ห้องบางทีมันนั่น แรงเบี่ยงเนาะจ้ะเนาะมันก็ เซดังสนั่นเลยล่ะพี่น้องเลยนะคะ ต้องได้ดันไว้ อ่านิ่งแล้วบัดนี้ นิ่งแล้วทุกคน ยี่สิบเจ็ดนาทีพอนะกว่าสิแล้วปั่นแห้งก็ได้ ค่ะบ่หลายดอกแต่ว่าหักซักพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้แดด แดดดี เอาเอาเข่าลงเลยนะจ๊ะ เข่าลงขั่วเลย แสดงว่านิ่งแล้วนะคะ นิ่งแล้วทุกคนปั่นได้แล้วยามมื้อเช้านะโอ้โห เสียงดังคึกคะนองเลย เครื่องซักผ้าก็ได้ พื้นมันบ่แน่น เวลาเครื่องมันทำงานแล้วมัน แหง เสียงดัง โอ้ยจาม คั่วข้าวคั่วไว้ถัดใส่ลาบหมู อ่าใส่ซุปมะคงมะเขือก็ว่าไปนะทุกคน อืม คั่วแบบไฟอ่อนๆจักหน่อยคันแห้งก็จะไหม้ หมูนะคะทุกคนหมูหมูบด ลาบแซ่บปันยังพี่น้อง อ้าวคือดังคืออันนั้นไปเนาะบ้าน แล้วเราบอกเครื่องปั่น คือเสียงคอยลงพี่น้อง ไปเบิ่งเครื่องปั่นผ้าก่อนเป็นยัง เป็นยังไง แล้วเราบ่จ้า อืม คือเหลืออยู่อันยี่สิบห้านาทีพุ่นนะ เบิ่งพี่น้อง อะไรบ่ อ่ะปั่นคือหมุนแล้วแล้วงง เสร็จหรือยัง เออ ปั่นแห้ง สาวเดือนปิดเครื่องก่อน ปิดเลยเพราะปั่นแห้ง ดม เบิ่งเนื้อผ้าครับพี่น้อง เรียบร้อย หอมหรือยัง เช็ค โอเคทุกคน เรียบร้อยแล้ว นะ เพราะว่าสาวเดือนต้องเช็ค เพราะว่าย่าน น้ำยา รอบนั้นใส่น้ำยาผัดบ่หอมไหม เออ เป็นจังไดบุ บ่หอม จักแนวใดเครื่องซักผ้ากับพี่น้อง วันนี้อันดมเบิ่ง เราสาวเดือนใส่น้ำยาหลายอยู่ หอมอยู่ทุกคนหอมอยู่ เช็คเบิ่งแล้วกันเนาะ บางเทื่อมันก็ ลงไปพร้อมมัน ผงซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม อืม ที่จริงมันก็ต้อง เวลามันไล่แล้วน้ำสุดท้ายเนาะ จังสิน้ำยาปรับผ้านุ่ม ผ้านุ่มมันจังอัน ถึกเสื้อผ้า บัดนี้ก็ปั่นอบแห้งมันก็หอมนะ อืม อันนี้โอเคอยู่หอมอยู่ทุกคน เขากำลังสี เหลืองกำลังสีอันนี้ได้ที่ เห็นไหม กำลังได้ที่พี่น้อง นะคะ เปลี่ยนเอาช้อนใหม่ก่อน ช้อนใหม่ช้อนใหม่ เป็นพลาสติกนะ คน กำลังสีได้ที่กำลังสี เหลืองนะจะได้กรอบๆนะค่อยไปตำ คั่วกินเอง พ่อใหญ่ก็มีเครื่องปั่นอยู่แล้วพี่น้อง มีเครื่องปั่นอยู่ แล้วสาวเดือนก็สิตำเอาเท่าละ ตำไป ต้องตำร้อนๆเขาคั่วมันจึงแหลก ถ้าเย็นแล้วแข็งเลยนะทุกคนเขาต้องตำตอนที่มันร้อน อืม โอ้กลิ่นนะ กลิ่นหอม หอมข้าวคั่ว หอมข้าวไหม้ได้นี่พี่น้อง เอาใหม่ๆจักหน่อย เอาใหม่ๆจักหน่อยทุกคน สวยงามมากนะคะอืม ใหม่จักน้อย เวลาเขาตำแล้วมันสิได้กรอบดี อ่ะทุกคนพอแล้วคันสิไหม้ คักหลายมันก็สิ กลิ่นบ่ค่อยดีนะทุกคนนะไหม้ดำแบบนี้ แบบนี้กำลังพอดีเลยเด้อพี่น้องเด้อข้าวคั่วเฮา ให้ลงครกเลยจ้ะ ครกที่เฮาเตรียมไว้ เทลงไปเลยนะคะ เรียบร้อยหอยสัง นะทุกคนสะเดือกันสิตำตำไส้สาก ตำบักโกเฮานี่ล่ะบ่มีบ่มีสากหินแต่มันมีโคกหินนะคะถ้าเฮาตำโคกหินมันสิ เซ็ตไวอยู่พี่น้อง อ่าสิเซ็ตไวอยู่เพราะว่าโคกหินมัน ทน นะคะ กับสากหินนี่มันสิเฮ็ดให้ ข้าวคั่วเฮา ละเอียดกว่ากัน เดี๋ยวนั่งดีๆก่อนเด้อจ้ะ สิบ่นั่งกับตำข้างบนก็สิเสียงดังอีกเนาะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตนั่งมั้งไหม I make video little bit
But burning
อืม
smell.
อ่ะตำหม่องนี้พี่น้อง นะเอากล้องลงอีกจังหน่อยเนาะจ้ะ ตำอยู่ข้างบันไดมองทางเข้านี่แหละ ทางเข้าประตู บ่แม่นบันไดดอก พี่น้องเลย อ่ะพี่น้อง เฝ้าตำอย่างเร็วเลยเพราะตอนช่วงมันร้อนเนี่ยมันสิ แตกเลย คันเอาให้เย็นหลายสิบ่นี้เลย ตำยากบ่แลก นะคะบ่แลก เอาผ้าคีริ้วมาให้หน่อยนุ้ย เอาผ้าคีริ้วมาให้แม่เลยตกอยู่ในพื้นนะมะ เปลี่ยนท่านั่งก่อนเร็วๆ ผ้าคีริ้วมาลูก เร็วแม่ใส่ก่อนนี่
ผ้าคีริ้วอะไร
ผ้าคีริ้ววางอยู่นะ ผ้าคีริ้ว ตกอยู่นั่นน่ะในพื้นน่ะผ้า
อ๋อ ผ้าคีริ้ว อ่ะ
อ่ะนั่งพื้นดีกว่าพี่น้องเอ้ย ยับมาพี่น้องยับมา อ่า นั่นเริ่มละเอียดแล้วนะทุกคน เริ่มแรกจักหน่อยละเอียดจักหน่อย ใส่แห้งจักหน่อย หอม ใส่กับลาบหมูแซ่บปัญญังทุกคนเดี๋ยวจะไปซื้อหอม ผักชีอยู่โลตัสนะมาลาบหมูกินแซ่บๆ ตำเอามันจังแซ่บ ปั้นเอามันละเอียดโพด คันปั้นกับปั้นได้อยู่บ่ปั้นพี่น้อง ตำเอา โลคะเล่แน่ก็แซ่บดอกข้าวคั่วบ้านเฮาตำแบบนี้แหละ อืมละเอียดหลาย แม่นบอกพี่น้องอืม ตำพอซ้ำใดซ้ำหนึ่ง <laughs> เออ ก็สิมีก้อนโลข้าวคั่วลงเรือมันก็ ธรรมดาละอ่า นี่ก็ถือว่าได้การแล้วเด้ นี่พี่น้องนะ เห็นบ่ เริ่มได้การแล้วเหลือน้อยนึงเด้อพี่น้องขออนุญาตตำอีกจักหน่อยก่อนมันยังเป็นเม็ดอยู่กับมี ใกล้สิแล้วแล้วล่ะสาวเดือนสิบ่ตำละเอียดปานใดดอกอืม เอาแบบพอดีเนาะจ้ะเนาะอ่า สิไปซื้อหอมผักชีมาลาบหมูกินข้าว โลตัสขี่มอไซค์ไปซื้อ โอ้น้ำมูกไหลแล้วพี่น้อง น้ำมูกไหลแป๊บนึงจ้ะ น้ำมูกขึ้นไหลเนาะพี่น้อง อืม จามเมื่อกี้นี่แหละ จาม ฮัดเชยฮัดเชยฝุ่น ฝุ่นข้าวคั่ว <laughs> ฝุ่นข้าวคั่ว แม่ใหญ่เราลงมาแล้ว สาวเดือนไปซื้อต้นหอมผักซี ซื้อมาม่า มาไว้พร้อมพี่น้อง สแตนบาย เปลี่ยนมือได้พี่น้องใส่แห้งได้ตำข้าวคั่วก็ได้ ฝุ่นก็เข้าดังจาม ยังน้อยคั่วข้าวคั่ว เฮือนงาน คั่วข้าวคั่วคั่วพริกผง คั่วพริกตำโอ้ยจามกันมาสั่น ยามเพิ่นมีงานแต่งงานนะ ลาบลาบเนื้อก้อยเนื้อ ต้องไปซอยเพิ่นเฮ็ด แต่น้อยๆเพิ่นละวะ เคยไปซอยเพิ่นอยู่ ยามเพิ่นมีงานลางเทื่อในวัดในหยัง หลายปีมาแล้วพี่น้อง ได้หรือยัง ถามว่าได้บ่ได้บ่ได้แล้วแต่ว่า เอาอีกจักหน่อยก่อน เอาอีกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตนะคะ เอา พอละแต่ก็ยังมีก้อน ข้าวคั่วก็ยังมีอัน บ่แลกจักหน่อยก็ยามัน เอาแบบพอดี ตามมา มุมนี้นะคะ โอ้ยจาม นี่ซ้ำนี่ละพี่น้องบ่ละเอียดปานใดดอก พอดีนะโคโลโคเลจักหน่อย นี่ ตอนนี้ก็เอา ไว้ใส่แกงอ่อมแกงเนื้อ เนื้ออ่อม มันต้องเป็นสากหินนะจ๊ะเนาะ สากหินกับโคกหินนี่ละเอียดแท้ สากบ่เห็นมีแต่โคกมัน เลยบ่ได้ตำ เลยบ่ได้ตำสากหินซ้ำคันตำสากหินกับโคกหินมันจะแล้วไว มันจะละเอียดกว่านี้นะคะทุกคนข้าวคั่วของเรานี่ ได้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเอาวันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปในคลิปนี้สวัสดีค่ะ